เปลี่ยนขยะอินทรีย์ไร้ค่า
ด้วยวิทยาศาสตร์และภูมิปัญญา
สู่ปุ๋ยหมักในแปลงผักในการเรียนรู้
สวัสดีค่ะ คณะกรรมการผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงฟาซิละฮะอินดราแม
ดิฉันเด็กหญิงอัลฟาฮาเว
กับผมเด็กชายนาวีสามะเอ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนสายประทีปวิทยามูลนิธิ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ โดยมีชื่อโครงงานว่า
EcoCompost
เครื่องหมักขยะอัจฉริยะเพื่อโรงเรียนสีเขียว
Ew, what is that? กลิ่นอะไรอะเหม็นก็เหม็น อ๋อ เศษอาหารเหรอ
แล้วเราจะเอาเศษอาหารไปทำอะไรดีให้โรงเรียนของเราสะอาดและลดกลิ่นเหม็นได้
เราลองแปรสภาพขยะให้เป็นปุ๋ยแบบนี้ดีไหมทุกคนแบบนี้ก็ดีนะ
แบบนี้เหรอ ฉันไม่อยากทำอ่ะ มันเหนื่อยและเหม็นด้วย
งั้นเราไปหาวิธีที่ดีกว่านี้ดีไหม
เออก็ดีนะเราไปกันเลย
เจอแล้ว
ฮะ เจออะไรหรอ
เราสามารถทำนวัตกรรมถังหมักได้ แต่เราจะใช้ขยะอินทรีย์อย่างเดียวหรอ มีวัสดุอะไรบ้างที่สามารถมาทำเป็นปุ๋ยร่วมกับขยะอินทรีย์ได้
บ้านเรามีขี้เลื่อยนะ ขี้เลื่อยมีคุณสมบัติดูดซึมความชื้นนี่
และบ้านเราก็มีกากมะพร้าวนะ เราเห็นคุณพ่อเรานำกากมะพร้าวไปใส่ใต้ต้นไม้ สงสัยกากมะพร้าวสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ย และสามารถดูดซับได้ดีเลยล่ะ
โอเค เรามาทำแบบนี้กันเลยนะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องหมักขยะอัจฉริยะที่สามารถใช้งานได้จริง 2. เพื่อศึกษากระบวนการทำงานและประเมินประสิทธิภาพของเครื่องกำจัดของเครื่องหมักขยะอัจฉริยะที่สามารถย่อยสลายเศษอาหารและย่อยสลายขยะอินทรีย์ 3. เพื่อประเมินเพื่อลดปัญหากลิ่นและปริมาณขยะที่สะสมในโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ขอบเขตของโครงงาน เครื่องมีขนาดเหมาะสมสำหรับใช้ภายในโรงเรียน ใช้ไฟฟ้าภายในโรงเรียนกำจัดขยะประเภทเศษอาหาร และสามารถแปรรูปขยะให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้ สมมติฐานของโครงงาน เครื่องหมักขยะอัจฉริยะที่พัฒนาขึ้นมาสามารถลดกลิ่นลดปริมาณขยะ และสามารถแปรรูปขยะให้เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพครับ
อินทรีย์หมายถึงขยะที่สามารถเน่าเสียและย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ เช่น เศษอาหาร เศษผัก และเศษผลไม้ค่ะ
เครื่องหมักขยะอัจฉริยะหมายถึงอุปกรณ์ที่ช่วยในการย่อยสลายหรือแตกตัวของขยะอินทรีย์ เพื่อให้สามารถจัดการหรือกำจัดได้ง่ายขึ้นค่ะ
ปุ๋ยหมักหมายถึงปุ๋ยที่เกิดจากการย่อยสลายของเศษอาหาร ซึ่งช่วยในการปรับปรุงคุณภาพดิน โดยมีขี้เลื่อยและกากมะพร้าวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยสลายค่ะ
ย่อยสลายคือการแปรสภาพของเศษอาหารและเปลือกผลไม้ ที่นำไปหมักอย่างละเอียดอ่อน และสามารถลดกลิ่นบูดลดปริมาณของขยะ และสามารถนำไปใช้กับต้นพืชในดินได้ครับ
ประโยชน์ของโครงงาน 1. ช่วยลดปริมาณขยะอินทรีย์ภายในโรงเรียนทำให้โรงเรียนสะอาด ถูกสุขอนามัย 2. ช่วยแก้ปัญหากลิ่นเหม็นและเพาะพันธุ์เชื้อโรค 3. ส่งเสริมการใช้วัสดุภายในท้องถิ่นเช่นกาบมะพร้าวและขี้เลื่อยได้อย่างคุ้มค่าค่ะ งั้นเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ
1. ถังขนาด 30 ลิตร
2. มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 220 โวลต์
3. เครื่องเติมอากาศแบบตู้ปลา
4. ท่อ PVC
5. โครงเหล็ก
6. ใบพัด
7. บานพับ
8. น็อต
9. ปลั๊กไฟ
วิธีการดำเนินงานของโครงงานขั้นตอนการประกอบเครื่อง โดยมีอุปกรณ์หลักดังนี้ 1. ถังหมัก 30 ลิตร 2. มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 220 โวลต์ 3. เครื่องเติมอากาศ 4. ท่อ PVC และ 5 โครงเหล็กค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราจะทดสอบการทำงานของเครื่อง โดยเราใส่เศษอาหารลงไป แล้วเปิดเครื่องเพื่อดูการทำงานของมอเตอร์และระบบเติมอากาศ ซึ่งช่วยให้ออกซิเจนหมุนเวียนและลดกลิ่นเหม็นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
การทำงานของเครื่องหมักเริ่มจากการเทกาบมะพร้าวลงในถังหมัก และถัดมาเติมขี้เลื่อยตามปริมาณที่เราเตรียมไว้ และสุดท้ายเทขยะอินทรีย์ หลังจากนั้นเราทำการปิดฝาถังหมัก เสียบปลั๊กออกซิเจน และมอเตอร์ เพื่อดูการทำงานของระบบหมุนในถังหมัก และการทำงานของออกซิเจน เพื่อให้อากาศหมุนเวียนและลดกลิ่นเหม็นค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานโครงงานนะคะ หลังจากที่เราได้สร้างเครื่องหมักขยะอัจฉริยะ โดยใช้ถังขนาด 30 ลิตร ใช้ไฟบ้าน เปิดปิดง่าย ไม่ต้องมีสวิตช์ควบคุม และเครื่องของเรายังมีระบบกวนวันละ 2 ครั้ง ครั้งละ 3 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเราได้นำเครื่องไปทดลอง โดยการนำขยะอินทรีย์ 3 กิโลกรัมมาหมักร่วมกับขี้เลื่อยและกากมะพร้าวค่ะ ผลปรากฏว่าการเปลี่ยนแปลงของขยะในแต่ละวันดังตารางนี้เลยค่ะ ถ้าเราดูเป็นรายวันวันที่ 1 ขยะของเราเนี่ยยังสดอยู่เลยค่ะ และวันที่ 3 นะคะ ขยะของเราเนี่ยเริ่มส่งกลิ่นเหม็นและเน่าเปื่อยค่ะ และวันที่ 8 นะคะ ขยะของเราเนี่ยเริ่มเป็นก้อนกลมๆคล้ายปุ๋ยมากยิ่งขึ้น และวันสุดท้ายนะคะ วันที่ 14 ขยะของเราเนี่ยเป็นปุ๋ยที่สามารถนำไปใช้งานได้ และไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวนค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราได้นำเครื่องไปเปรียบเทียบกับการหมักแบบธรรมดาค่ะ การหมักแบบธรรมดานะคะ ใช้เวลานานกว่า 20 วัน กลิ่นเหม็นและขยะย่อยไม่ทั่วถึงด้วยค่ะ แต่เครื่องของเราย่อยเร็ว กลิ่นหาย วัสดุหมักดี และจัดการง่ายกว่าชัดเจนค่ะ สรุปผลคือเครื่องต้นแบบสามารถลดขยะได้จริง กลิ่นหาย ย่อยเร็ว และวัสดุที่ได้นะคะ ใช้งานได้เลยค่ะ โครงงานนะคะยังสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมให้ครูและนักเรียนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ข้อเสนอแนะของโครงงาน 1. ทดลองใช้จุลินทรีย์หรือน้ำหมักชีวภาพมาใช้กับเครื่องเพื่อเร่งการย่อยสลายค่ะ 2. ศึกษาออกแบบพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ร่วมกับเครื่องเพื่อความยั่งยืนค่ะ 3. วิจัยเปรียบเทียบประสิทธิภาพของการหมักแบบมีออกซิเจนและไม่มีออกซิเจนค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ